ไปปึ๊บ ปึ๊บ ยับปึ๊บปึ๊บ
สวัสดีครับ นำพิชิตมวยสยาม
ปึ๊บบัง
มาเยี่ยมค่ายมวยศิษย์เกียรติทูลครับ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
ที่บ้านนาจารย์จังหวัดกาฬสินธุ์ เพชรพายุ ศิษย์เกียรติทูลครับทำการฟิตซ้อมอยู่นี่ครับโดยมีเสียบอล หัวหน้าค่ายดูแลการฟิตซ้อม
ยังมา แล้วเราตบหมุน
เพชรพายุครับ ประเภทมวยฝีมือแข้งซ้ายจัดจ้านมากครับ กำลังทำการฟิตซ้อมครับโดยมีเสียบอลหัวหน้าค่ายครับดูแลอย่าง ใกล้ชิดครับ
ยับ หมุนตุ้ม ยิบ ยับ ยับมา ปันปันหมุนปึ๊บ
นั่นละเป็นชุดเป็นชุด
ค่าย ดูครับการ ซ้อมเน้นๆครับออกแข้งซ้ายครับ
ยับปึ๊บ เตะตั้งไว้ หมุนออก ยิบ
เอาครับ สวัสดีครับเพชรพายุนี่ครับเพชรพายุศิษย์เกียรติทูลครับดาวรุ่งดวงใหม่ครับของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับสวัสดีครับเสียบอลครับ
ครับครับครับสวัสดีครับครับครับ
เสียบอลนาจารย์ครับหัวหน้าค่ายศิษย์เกียรติทูลครับ เพชรพายุเป็นไง มีรายการวันที่เท่าไหร่
วันที่5ครับ
5 เมษายนเนี่ยนะ
ครับ
ต่อยที่ไหน
ต่อยที่สารคามครับ
ที่ค่ายมวยดาบพันสารคามนะ
ครับ
ครับต่อยกับใคร
ต่อยกับสวนนารายณ์ครับ
ครับแล้วซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
ได้3 วันนะครับ
เป็นไงเสียบอลครับไฟสุดท้ายเห็นว่าที่เราชนะ
ครับ
สำออย
ครับ
เป็นรองเยอะครับเห็นว่าเป็นรองถึง31 41ในวันนั้นครับ
ครับครับครับ
ที่เวทีมวยชั่วคราวค่ายดาบพันสารคามครับ
ครับครับก็ขอขอบคุณที่แฟนมวยมีอัดฉีดมาให้วันนั้น70,000ครับ
วันนั้นได้70,000 ถือว่า
ครับได้ อัดฉีดมา70,000ตั้งแต่ทำมวยมาเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งเดียว
แล้วก็เยอะเยอะว่าเยอะมากครับ 70,000ครับ
<laughs> นี่ว่าเยอะครับเยอะครับ
ครับ ถือว่าเป็น
ปลื้มใจครับ
อาชีพประวัติศาสตร์เลย
ครับประวัติศาสตร์เลย
ครับ แล้วเสียบอลจะขอบคุณถึงใครบ้างครับ
<laughs> ขอบคุณผู้กองครับผู้กองรันแล้วก็เสี่ยโบ๊ทครับที่สนับสนุนค่ายมวยเล็กๆเหมือนผมครับ
แล้วก็จัดเพชรพายุไปสร้างฟอร์มให้แฟนมวยทั่วประเทศเห็น
ก็ มี ครับ
ครับ
ครับในรายการคือชกเต็มที่ครับผม
ครับ
ทำเต็มที่ครับ ครับสายเพชรยินดีครับผม
ฝากขอบคุณถึงเสี่ยโบ๊ทด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณเสี่ยบดที่สนับสนุนแล้วก็เมตตาค่ายมวยเล็กๆเหมือนผมครับ
แล้วก็พวกกองรันที่สนับสนุน
ครับครับแล้วก็ผู้กองด้วยครับ
จากเต็มที่ ครับยังไงเพชรพายุดีใจไหมชนะวันนั้น
ดีใจครับ
เงิน 70,000 เอาเก็บไว้ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไปบ้าน
ฮะ
บ้านครับ
ฝากไว้ได้ไง
ปากอะไรครับ
จะไปทำอะไร 70,000 เนี่ย
ยังไม่รู้ครับ
เราเรียนอยู่ม.ไหน
ม.2 ขึ้นม.3 ครับ
อ๋อตั้งใจเรียนแล้วก็เอาเงิน 70,000 เป็นทุนการศึกษานะ เป็นไงดีใจไหมที่ได้อาเจียน
ดีใจมากครับ
อ๋อแล้ววันที่5 เมษายนนี่ เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ 100% ครับ
คิดว่าจะชนะไหม
ชนะแน่นอนครับ
อ๋อครับ
ครับครับ
ครับ นี่ครับเพชรพายุกับ เสี่ยบอลครับ ติดตามผลงานครับเพชรพายุครับ วันที่5 เมษายนนี้ ชกในศึกเพชรยินดีที่ค่าย เวทีชั่วคราวค่ายมวยดาบตันสารคามจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผม
แฟนมวยติดตามเชียร์ได้ครับ